วันนี้ครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมจะพา ท่านผู้แลท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับ คนสำคัญของจังหวัดพัทลุงอีกหนึ่งฐาน และก็เป็น ต้องเรียกว่าเป็นคนสำคัญของ วงการหนังตะลุงประเทศไทยนะครับผมมองว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนตากลองตกใจเลยวันแรกนี้ เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนสำหรับคนที่รักศิลปะวัฒนธรรมและหนังตะลุงนะครับ วันนี้เราอะ อะไรนะฉิดเลย เฟรมมันไม่ได้ก็โทษทีครับอาจารย์
อ๋อครับ
วันนี้ผมอยู่ฮะฉิดเลย ตัวก็โทษทีครับอาจารย์ วันนี้ <laughs> ผมอยู่กับ
อีเก้โก้เลย
วันนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์ลูกหมีวงศ์ชูแห่งจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้อาจารย์ก็เป็นเหมือนกับ บุคคลสำคัญในวงการหนังตะลุงอีกหนึ่งคน และก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่สร้างคนหลายๆคน ในบุคลากรของหนังตะลุงและมโนราหรือบุคลากรของวงดนตรีเกิดที่นี่เยอะมาก วันนี้อยู่กับเขาครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่อยู่มาหลาย generation อยู่กับบรมครูหลายๆฐาน เลยมีข้อมูลเยอะแยะมากมาย
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นอาจารย์มีเชื้อสายไหมครับหนังตะลุงการเล่นหนังตะลุงมาก่อน
ถ้าจะเซิร์ฟจริงๆแล้วไม่มีครับเราตอนเด็กๆก็มีพี่ชายเนี่ย
ครับ
ชวนหลวงหน่วยเรื่องอำนวยวัสดุก่อสร้างนี่ครับ ไปน้องไปเล่นั่งเองวะ ว่าไอ้ร้อยนั่งเองคือเราก็ยังเด็กนะครับนะยังอยู่อนุบาลคือไม่รู้ว่านั่งเองคืออะไร
ครับ
ไปเล่นั่งเองวัดตรงยาวว่าตัวกำ
อืม
เอาว่าไอ้ร้อยลาวนั่งเองมันปลื้อลาว ก็หนังตายรถร่องโลกับผีที่รถร่องโลไปถึงกับเล่นั่งจุลีเที่ยงจะนี่คืนแรง
โอ้
ครับลบมาถึงก็ควันเลยครับ
ควันหมดเลยครับอาจารย์
ควันไหวเอ็นหรือซี่เนี่ยครับมาลายไม้เท้าอยู่มานาดไม้เท้าอยู่ตายตอนว่ากลกล่างบาน
ครับ ที่นี่ก้าวแรกเลยครับอาจารย์ก้าวแรกในการมาเป็นหนังตะลุงได้มีโอกาสบันทึกบ้างครับ
เด็กๆเรานี่ก็จะเดี๋ยวจอบเองเพราะว่าพอที่บ้านจริงๆแล้วมีพี่ชายอีกคนหนึ่งชื่อนิด
ครับ
กับก้อนเดี๋ยวเอารูปนั่งมาเล่นเดี๋ยวทำโรงอยู่กลางบ้าน ซึ่งเราเห็นว่า
อ๋อ
พอจะเอาเราไปอาบน้ำที่หน้าบ้านเนี่ยเป็นบ่อพอเดินผ่านหน้าโรงนั่งนี่เกียงไก่คลุกก็ตามกับเกียงไก่คลุก
ครับ
เกียงไก่คลุกนี่ก็คือการที่ว่าเราเอาไอ้ขวดเนี่ยครับขวดลิปโป้ขวดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเกียงไก่คลุกเกียงไก่เกียงปองแต่เกียงไก่คลุกนี่เด็กอาจจะไม่รู้จักเลย
อันนี้ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จัก
เกียงไก่คลุกก็คือเหมือนว่าเราขวดลิปโป้ไปเนี่ยครับเราเทน้ำกินในเม็ด
ครับ
ครับ
กินน้ำมันครับ
<laughs> ไม่ครับกินลิปโป้เม็ดครับแล้วก็
<laughs>
เราน้ำมันกาดใส่ลงไปแล้วก็เราใส่ผ้าเนี่ยผ้าลายแยกลงไป
อ๋อแยกลงไปให้มันซึม
แล้วก็ คลุกให้น้ำมันมันมาติดได้แล้วก็จุดไฟ
ครับ
ครับซึ่งการนี้ก็ตามเล่นนั่ง
อ๋อ ครับ
ตาหน้าดวงถึงออกพระเอกใส่เสื้อสีเขียวอยู่ถึงก็ ไม่อยากไปอาบน้ำพอเห็นถึงอยากเอารูปนั่ง ก็ คนในบ้านนี่พยายามเอาไปอาบน้ำบอกกลางวันก็นี่กับขึ้นไปเล่นบนโรงนั่งกล้องผีหลังๆก็เนี่ยกับก็เราก็ เริ่มมาดาดมาวาดเอง
ครับ
ดาดที่วิเศษที่สุดในตอนนั้นก็คือ ดาด ไอ้พงจุรสราชดาครับผมซึ่งกันนี่ก็จะมีมวลเทพนั่งกันอยู่กันนั้น
ครับ
ก็ได้มวลเทพมามวลเรกรู้สึกว่า เรื่องสะพายตัวอย่างของนั่งสุรินทร์น้อยตะลุงซากุลก็เอามาเล่นนั่งเทพ
ครับ
ก็ได้ป้าอมก็ไอ้สุรินทร์ราอยู่กันไอ้สุรินทร์อย่างเยียดเลยล้าน เขามาถึงก็ อัดโสม ครึ่งก็ตายตัวเนี่ยกันนี่โบเก็บข้าวมาแต่รังได้ก็มานอนอยู่ที่บ้านยกแต่เด็กนี่จะมีกัน
เก็บข้าวจาง
คนลุงนี่ไปเก็บข้าวจางตรัง
ครับ
พอเก็บจากที่ตรังเทศโบตรังกันลบมาเก็บที่ปัตตาลุงก็มาหนังเล่นตอนผมเล่นก้าวไปเล่นตายตัวเนี่ยครึ่งจอก็ตายตัวถึงเล่น ผมก็ดีใจสุดแล้วพอเล่นเงินกับผมว่าเจ้าเนี่ย
ครับพอเรียกว่า
เพราะว่าคนเราถ้านักเลงจริงกัน อย่าเลิกตั้งใจเล่นเดี๋ยวแกตัดจอให้
โอ้พอส่งเสริม
ก็เรียกว่าปอนี่ก็ตัดจอให้ก็ประมาณ2 เมตรจอครบสีแดงแล้วรวยคิดว่า
<laughs>
ก็พอทำโรงนั่งง่ายกับตัดไม้ ต่างต่างกำต่างไรเหยียบจากเหยียบไรพอมาทำไม้
ครับ
ก็คืนเรกที่เล่นเนี่ยก็กลางบ้านเนี่ยบ้านไอวีนะครับนำคนพวงปะว่าเนี่ยบ้านนาจิตก็เร็วคนมาเริ่มเว้นก็เริ่มรับนั่งเทปเนี่ยกับผมติดเกือบทุกวันนะครับ
โอ
ไปโรงเรียน้นี่ไปรับไปนอนอยู่ตลอดไม่ก็ได้เรียนดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีใจคือไม่เคยรบกวนเบียร์ของพ่อแม่เลยผมเบียร์ในเปล่านี่มีตลอดกับช่วงนั้น
โอ้ นี่ เหมือนผมหนึ่งอย่างก็คือตั้งแต่เด็กๆผมเล่นนั่งไม่เคยรบกวนเงินพ่อแม่แม่ให้เงินตังเงินไม่เคยขอ ผมหยิบเอาเองแม่ <laughs> อันนี้ยกเล่นอันนี้ยกเล่นอาจารย์ก็ถือว่าเรามีแววมาตั้งแต่วันนั้นในทางนี้
ใช่ครับแล้วกันนะเดียวกันเราก็พยายามฝึกเล่นเองอยู่มาตลอดบังเอิญว่าวันนั้น
ครับอาจารย์
บ้านผมเนี่ยแต่เด็กเป็นร้านวัสดุก่อสร้างสมนึกวัสดุก่อสร้างหลังๆก็ได้ย้ายออกไปอยู่ปากทางที่บ้านสามแยกม่วงลูกดำนะครับ
ครับ
หนาเมียเราเนี่ยลำปาย
นาเมียลำไพ่ที่ชื่อเต็มๆในไทยในทางวงการ
หลังเนี่ยกับมันกับทับซ้อนเหมือนกันกับช่วงนั้นก็ว่าแล้วน้อย เด่นเมียมันปั่นปลือไปกับรถไอ้นั่งแต่วีปอนตีบอยู่แล้วว่า
<laughs>
แล้วน้อยเนี่ยกับมันเป็นการเที่ยงกันเดียวแล้วนั่งเมียนี่ไปกับรถไอ้ นั่งวีเดี๋ยวเร็วได้ไหมเนี่ยครับ
จริงๆนาเมียลำไพ่นี่ก็คือ
นั่งแต่วีปอนตีบครับ
นี่คือนั่งทวีพรเทพแต่เป็น
ครับยุคนั้นนั้นอาจารย์วีอันแกใหญ่ออกไปจากบ้านปัตตาลุงเลยซึ่งเรายังเป็นเด็กก็ยังจำไม่ได้
ครับผม
ก็แกรวมลบมามีเจอเสียงอ๋อรวมดังรวมมาเล่นในหมู่บ้านเล่นวัดตรงยาวผมก็ไปวนเวียนเล่ตามเวลาแกมาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสกับผมก็ตื้อที่ไปว่าจะอัด พอเราอัดนี่คนจะเดินหน้าโรงเลยกับว่าหยาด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 เสียงกันนะหยาดนู่นน่ะนั่งเสียงเองมันเร็วเสียงน่ะนั่งน่ะเต็บแต่ละเกลืองกี่เกลืองมันดูเสียงน่ะนั่งเข้าไปในนั้นบดรู้รู้กันไหมนี่หยาดกันแต่ความควันลมสลายครับในการที่จะจากรู้จักอาจารย์ทวีพรเทพจนว่าวันนั้นอาจารย์วีมาถึงผมก็เดินไปเตะพอนะก็แล้วก็ ผมว่าใจคุณนี้คุณจังวะผมว่าตื่นมานี่แต่ว่าเล่นนั่งแต่คืนนั้น แกว่าไอ้ตาจีนแล้วมึงเล่นนั่งเร็วเองเหรอ
อ่า
น่ะเมียเรียกว่าไม่ตาจีนเขาจะเรียกว่าไม่ตาจีนว่ากับเนี่ยหนูผมออกหลุดที่ไม่เป็นต้นโต้ในผมที่ผมรักแข็งแรงเลยกับต้นนี้ไอ้
ตาจีน
แรงดีใจอย่างแรงผมดีใจถึงก็แกก็มาเลยแต่โจแต่ผมมัดในบ้านนั่นนะ
ครับ
แกมาถึงแกก็โซ่นายช่วยไม้ตับจับไม้ชี้คืออาจารย์ทวีพรเทพครับ
โอ้
แล้วก็ผมไม่กี่วันนี่ก็บ้านผมนี่ก็มี6 โลไล่กันในยุคนั้นก็อาจารย์จรูนน้อยวัวใจ
ครับ
ก็มาจากรถ6 โลเนี่ยก็ปีผมคนนี้แต่ชวนเราไปเล่นนั่งเองเนี่ยไปเล่นนั่งเรา
อ๋อ
<laughs> ก็ว่าแกก็ชวนทุกที่เลยนะก็ไปพอไปถึงก็ไปนั่งเล่เล่เล่ถึงอาจารย์รุ่นก็แกก็โจบกันนี่แกว่า พี่นึกลูกเบาตื่นในตัวนี้ผมโก้ดิผมยอมมาทำลูกศิษย์ผม
อืม ครับ
ก็นั่นแหละครับกับผมได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จรูนน้อยวัวใจอีกทีนึง
คนต่อไปที่ผมอยากจะทำที่คนลูกคนต่างๆทำอยากจะทำอาจารย์เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าอาจารย์นี่มีความสนิทสนมถึงหลายๆคนชื่นชอบและเอาเป็นแบบอย่าง
ครับ
ก็คืออาจารย์พรหมน้อยตะลุงซ่าคน
ใช่ครับ
อาจารย์พบได้เพื่ออาจารย์พรหม
จริงๆก็ผมรักเกนะรักมาก่อนเพื่อนเลยครับ
ครับ
<laughs> เป็นเรื่องที่ผมนี่ ไม่เคยลืมเลยครับเพราะว่าเราเล่นนั่งเทพเริ่มจากนั่งทุรินน้อยเสร็จแล้วก็พอหลังจากนั้นก็พอก็ไปเจอเทพที่อ้างพิรินทราบ
ครับผม ครับ
ก็เรื่องแรงบุญแรงกรรมมาเล่นนั่งเทพเราเลยพอรวมงานเข้ามาเยอะครับงานเข้าเกือบทุกวัน
ครับอาจารย์
ก็พอไปเจอเรื่องแรงบุญแรงกรรมกันเนี้ยก็เริ่มที่จะได้ฟังเรื่องนั่งพรหมเกิดขึ้นเรื่องแรกก็คือเรื่องแรงบุญแรงกรรมก็
ที่ว่าเรื่องนี้มาถึงเล่นคนเดียวจีบหนังเมืองไหม
มันกับมัน
มันเหรอ <laughs> นี่ข้อนั่งพร้อมต้องรู้
<laughs> การต้องจะรับอีกหนึ่งก่อนที่จะไปอาจารย์ปลอมนะนี่คือจบมาตั้งแต่แรก
ครับอาจารย์
ปีพ.ศ. 2524ช่วงนั้นนะ อยู่เริ่มนั่งภาพยนตร์หรือว่านั่งใจเนี่ยเริ่มมาแล้ว
ครับ
กันนี้คนก็เริ่มแรงว่าเคยมาเล่กันแล้วนั่งเองหน้าไม้แล้วจื้อตายเลยนั่งเอง บังเอิญว่ามันมีเทปนั่งลุดขึ้นมาเรื่องนึง กุญแจชีวิตปริศนาลายแทงกระเร่มาเร่งจนว่า เทปเนี่ยอัดขึ้นมาเรื่องนึง
ครับผม
เผื่อผมจะเจอมาเล่นนั่งเทปเนี่ย
ครับ
ก็คือกุญแจชีวิตปริศนาลายแทงบอกเลย
อ๋อ
อาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตอะไรลาวะ
โอ้
นั่งไรวะปอเปิดเลยสิงห้าโอ้ย ว้าแกร้องเพลงเล่นู่นไอ้เตียงร้องตั้งแต่กันตังมาจนถึงตารำเรื่องนี้เล่นแต่ตารำว่ามันร้อยจริงฮะว่าถึงไอ้เตียงไอ้นู่นไอ้ยังไอ้เดียกแรงปากอยู่ร้านเราถึงเรายังเด็กกันนะผม
ครับ
อะไรที่มันตันเราไม่บันนี้สักที
โอ้
บ่าวโดกเนี่ยแต่มาแต่มันแต่วัดรู้ไหมผมเด็กสมัยผมเล็กๆว่าตกคำอาจารย์ณรงค์มาเล่นเก ตอนโต ซอยบานกลางตรงนั้นซอยก้าวัดกลาง ก็ผมตีบรถช่วงโลบีเม็กอยู่กัน เวียนตำรวจได้ขึ้นโรงนั่ง ตำรวจนี่ยังไม่ติดเร็วนี่ บังเอิญว่าเห็นน่ะเมียนอนอยู่บนโรงนั่ง
โอ้
บอกว่าน่ะเมีย ผมขึ้นไปนั่งนี่ผมไหวติดนั่งมาหน่อยว่าผมขึ้นไปนั่งเลขอันที่น่ะเมียบนโรงนั่งก็อาจารย์วีเนี่ยพอไล่วันกับผมมาน่ะเมีย ผมอยากไปเที่ยวกับอาจารย์ณรงค์ไปเติมเนียนเป็นกว้างผมไปที่กับอาจารย์ทวีพรเทพเนี่ยพาไปฝากกับอาจารย์ณรงค์ซึ่งผมได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทวีพรเทพลูกศิษย์ของอาจารย์จรูนน้อยวัวไส้เป็นลูกศิษย์ของ
อาจารย์ณรงค์
อาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิต ก็นี่ก็เซ่แกดังจนมาเล่นที่โรงเรียนกวนอิโซ
ครับ
บังเอิญว่าอาจารย์พรหมมาเล่กันอยู่นั้นอาจารย์พรหมเนี่ยก็คณะที่ว่าก็เซ่ที่ว่ามันดังคิดว่ากุนเล่เป็นจำนวน3-4 พันคนอาจารย์ณรงค์อยู่นั้นจนว่าอาจารย์พรหมรุ่งใจเลยว่าเล่นปลือ
ครับก็มาแล่
จงนั้นแกเป็นโซ่โซ่อยู่พอดีแกรถเก๋งกันซี่ทองผมจำได้มาจอดในสนาม ผมว่ามาเร็ว ซึ่งผมตอนผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ณรงค์มาเร็วไอดอลผมคนนี้ ผมดีใจอย่างเร่งรู้แล้วแกทีนะอาจารย์พรหมการเยียงยางมันพยายามเลยนะอาจารย์พรหมมาเนี่ยผมนี่เดินตรงเข้าไปเลยครับผมเดินตรงเข้าไปหาแกเลยเดินตรงแกก็เดินไปเนี่ยพอเดินไปเนี่ยก็ผมว่าตัวเดียวผมต้องได้ตาคนที่ผมรักที่สุดแล้วผมอยากเป็นลูกศิษย์มากที่สุด
ครับ
ไปถึงบอกหวัดดีครับแกก็เดินชวนผมไปเลยครับ
อ๋อไม่เห็นเหมือนไม่เห็น
ผมนี่ เอ็นครับแต่แกไม่สนใจบอกแกว่างั้นคือก้น โอมโลมแกหมามือ
หลายคนไม่รู้ใครเป็นใคร
ก็ผู้โอมโลมต่างหน้าต่างล่างม้วนดาราที่มันดังสุดๆอาจารย์พรหมในยุคนั้นนะ
อืม
จนว่าผมนี่หลังจากนั้นผมเกิดความเสียใจมากที่สุด
งอนงอน
ผมเสียใจเลยใจไม่เล่นกับผมรักกามบอกผมรักเตือนนี่อยู่
ใช่ไหมครับ
เกณฑ์กันนี่จำไว้แล้วเตือนพบกันกับผม ที่งานรู้ไหมผมทำหรือผมไปบ้านเกเลย ผมไปเที่ยวนั่งอาจารย์พรหมนี่เด็กเล่นซับเวทข้างเป็ด
โอ้
ผมบอกเลย
ข้างละแปดเป็น16เลยอาจารย์
สู้ไม่ตั้นอ่ะ โอ้โหครับผมบอกตามนั้นเลยครับ
โอ้
มีการไฟเทคกับเวทีประมาณ16 เมตรกับอาจารย์พรหมไม่เชื่อนะครับ
โอ้โห
ตาผมนะครับพออยู่ข้างหลังแกจะเล่นว่าดินไม่แหละมึงใจเปล่าเว้ยเอาอะไรวางนี้อาจารย์พรหมตันทำไมกับ ที่แกใจแต่ลุงจ้าคนนั้นครับแกโม้จริงๆเลยครับก็นี่ที่งา
ก็เพราะว่าวันนี้ ครับผมครับ
กับผมเดี๋ยวไปออกหรือซี่ออก ถึงเกณฑ์ก็มาแกก็ไม่เล่นผมก็ไม่เล่นกลานผมก็เล่นตัว ผมก็ไม่เล่นแกก็ไม่เล่น แต่ว่าผมก็ไปกินข้าวบ้านแกนะ
ไปกินข้าวอยู่แต่ก็ไม่ได้เล่นกันเลย
กับ ไปถึงก็นอนหลังที่ก็นอนอยู่บ้านแกก็ไปกินข้าวในครัวก็ผมไม่เล่น
เป็นระยะเวลากี่เดือนกี่ปี
แกก็เยอะเล่ผมก็ไม่ยกมือไหว้ผมก็ไม่เล่นกลานยกมือไหว้เบื่อจะก็รักติกับผม ผมก็ แต่ผมก็ไม่เล่นกลานเรารักอีตายเล่นกับผมมามั่งใจหรือผมไม่เล่นผมบอกหรือที่จนว่าวันนั้นแกขึ้นไปนอนแกจะนอนกลางตรงนั้นเลยก่อนเล่นนั่งกัน
ครับ
ตากว้างของโรงนั่งเนี่ย
ครับ
กลางมือตับอะไรตรงนั้นเนี่ย
ตามมือทับตามมือทับ
อมปลา ก็วันเมียเดี๋ยวบีบเดี๋ยวเลยนะแต่เด็กนะ
อ๋อ
ถึงพอมันออกหรือซี่ไม่รู้ก็นึกเลยกันพอออกหรือซี่ ก็ออกอยู่แบบเนี้ย มือจะกุ้มไม่รู้มันเปลี่ยนก็จะกุ้มอยู่แบบนี้ ตึงเกณฑ์ยกขึ้นหนังป่าโดยไม่รู้นะ
ครับ
ยกขึ้นหนังเลย ตึงแกวาดกันนี่แกว่า มือนายก็ตา
อืม
โอ้ยหลามือไอ้วะ มือนายก็จับก็
อืม
วาดมาเลยโอ้ เล่นกันไม่เล่นวาดเหลา
<laughs> ไป
ตึงแกก็เริ่มตามโลโก้เด็กร้อยมาแต่ว่าเราหรือที่อยู่แล้ว
ไปกันเยอะ ก็
ก็ว่าเด่นมี่ลูกมี่ยมมองดำ แกก็เริ่มตามเริ่มไปเริ่มมากันแล้วแต่เด็กอาจารย์ปลอมจีแม่ผมกันแล้วแต่เด็ก
<laughs>